ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง NuiAcoustica นะครับ วันนี้อาการเจ็บคอทอนซิลก็ยังมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆก็มาทำคลิป ถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนๆเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเพลงของพี่หงาคาราวานมาฝากกันนะครับ ชื่อเพลงข้างถนน เพลงข้างถนนนี่ก็เป็นเพลงที่มันมากๆเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ภาพรวมเขาจะใช้ มีฮาร์โมนิก้านะหรือ mouth organ แล้วก็มีการสไลด์กีตาร์นะครับ แล้วก็การโซโล่ไล่ตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อนๆ น่าจะต้องมีประมาณสัก สามสี่ คนนะ อืมถึงจะสนุก ทีนี้เรามีคนเดียวเราก็ต้องมาคิดวิธีเล่นนะฮะ <coughs> เพลงนี้จะเน้นให้เพื่อนๆมาตีคอร์ดนะฮะ เน้นการตีคอร์ดนะ เพราะว่า เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะตีๆไปล่มหมดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ เพลงนี้มันอยู่ในคีย์ E ตั้งสายกีตาร์ก่อนนะครับ คีย์ E คอร์ดที่ดาวน์โหลดมาหรือในหนังสือเพลงมันมักจะผิดนะครับเพื่อนๆ ต้องมาใส่คอร์ดเอาเองนะ คอร์ดมันเยอะนะ มีคอร์ด E แล้วก็ D E D มันจะเล่นอยู่อย่างเงี้ยเป็นหลักนะครับ คอร์ดของมันนะครับ พอท่อนแยกมันจะเป็น G แล้วก็ A G A อืม ทีนี้เรามาดูการเล่นจังหวะมันนะครับ ตีแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดินจังหวะแบบนี้เลยนะ คอร์ด E แล้วก็คอร์ด D นะครับ โครงสร้างหลักจะเป็นอย่างนี้ <coughs> อ่า ก็ อยู่ในคอร์ด E นะ เพื่อนๆเล่นเบสนะ แล้วก็ ใช้สามนิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางก็เป็นตัวดึงขึ้นมา นิ้วหัวแม่มือนี่คอยคอยฟาดลงมาอย่างนี้นะครับ อืม โยกตัวนิดหน่อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หัดเดินจังหวะอันนี้เอาไว้นะครับ มันจะลงตัวเป๊ะเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็สนุกด้วยนะครับ <coughs> ชีวิตก็แล้วแต่ขาพาไป อยากไรญาติมิตรพี่น้องมาเงืน ยำเช้ายำเท้าไปกินข้าวแกง ยำแล้วบางครั้งก็ท้องหิวโซ ชีวิตก็แล้วแต่ขาพาไป อยากไรญาติมิตรพี่น้องมาเมิน ยำเช้ายำเท้าไปกินข้าวแกง ยำแล้วบางครั้งก็ท้องหิวโซ จำใจเส้นในเหนียวไอโก ใครจะทนแสบไส้ให้โง่ พระโทเอ๋ย วันนี้ไม่มีอะไรจำนำ ยำตอกตอกจำเจ็บช้ำใจเรา ใครเขาจะรู้จะเห็นความจริง ไม่รู้จะไปส่งสิ่งกับใคร จนเงินจนงานไปทุกที่ สังคมสังคังไทยหรือนี่ แม่เจ้าเว้ย โบกรถท่องไปใต้ฟ้าไทยแลนด์ รถท่องไปใต้ฟ้าไทยแลนด์ ห้อยแขวนอยู่ตามประตูรถไฟ ใต้เหนืออีสานก็ไปทั่วแดน ย่ำแล้วหมื่นแสนตำบล คนต้องทนให้ถึงใจคน จำต้องจำตอกย้ำความจน ตำบักหุง อกเขาอกเรานั้นหรือคือกันโย ชีวิตอยู่ใต้สวรรค์คนรวย มีรถดึก ลามากมาย สิ่งของสิ่งกินสิ่งขายมากมี สวยจงเงินจะซื้อไม่มี จนต้องทนเก็บก้นบุหรี่แม่เจ้าเอ๋ย โบกรถท่องไปใต้ฟ้าไทยแลนด์ โบกรถท่องไปใต้ฟ้าไทยแลนด์ ห้อยแขวนอยู่ตามประตูรถไฟ ใต้เหนืออีสานก็ไปทั่วแดน ยำเดินมาแล้วหมื่นแสนตำบล คนต้องทนให้ถึงใจคน จำต้องจำตอกย้ำความจน ตำบักหุง ใส่ปลาแดก ครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงหนุ่ยก็ได้ถ่ายทอด เทคนิคการตีคอร์ดเพลงข้างถนนของคาราวานไปเรียบร้อยแล้ว ผมหวังว่าเพื่อนๆน่าจะ เข้าใจวิธีการเล่นมันแล้วนะครับ เพลงนี้จริงๆมันจะต้องมีสักสามคนนะ มันถึงจะสนุกครับ มีการสไลด์กีตาร์ มีการเป่าฮาร์โมนิก้า ตลอดเวลานะครับ แล้วมันก็เหมือนจะมีการโซโล่ไล่บางอย่างด้วยนะครับ ต้องเล่นสักสามคนถึงจะสนุก <coughs> เล่นคนเดียวก็จะได้แบบนี้ครับ แต่ถ้าเอาเมาส์มาก็ก็พอจะได้นะฮะ ทีนี้เรามาดูนะเพื่อนๆ ในท่อนที่จะเขาเล่นคอร์ดเดี๋ยวให้ดูท่อนแรกก่อนนะ ตีอย่างนี้นะครับ เดินจังหวะนี้เลย ชีวิตก็แล้วแต่ขาพาไป อยากไรญาติมิตรพี่น้องมางหมื่น ยำเช้ายำเช้าไปกินข้าวแกง ยำแล้วบางครั้งก็ท้องหิวโซ จำใจฉันไอเหนี ยวไอ้โก ใครจะทนแสบไส้ให้โง่ คำว่าทนแสบไส้ให้โง่เพื่อนๆเอามือเนี่ยฟาดเข้าไปเลยนะ ฟาดเข้าไปที่เนี่ยโคนโคนสายเนี่ย ไม่ต้องกลัวมันพังมันไม่พังครับ โธ่ ก็ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะ เล่นตามได้แล้วนะ ถ้าเพลงนี้นะเพื่อนๆคิดว่า เล่นไปเล่นมานะถ้าไม่รู้วิธีการมันมันจะล่มอย่างเดียวนะ การตีคอร์ดมันจะล่มนะครับ ล่มแน่นอน <laughs> ก็ถ้าเรียนรู้นะครับตามคลิปอันนี้ก็จะเล่นได้ละนะครับ ทีนี้คอร์ดมันเนี่ยเพื่อนๆเป็นอย่างนี้นะ มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มันจะกลับหัวกลับหางเนาะขอโทษที อืมคอร์ดมันจะไม่ใช่คอร์ด E เฉยๆนะมันจะเป็น E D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  เล่นไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถ้าดูตามที่ลุงหนุ่ยถ่ายทอดออกไปก็เล่นตามนั้นเลยนะครับเป๊ะเลย ก็ลองฝึกกันดูนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ